สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาต้มน้ำเก๊กฮวยสไตล์แม่อ้อม อากาศร้อนๆ มาทำน้ำเก๊กฮวยเย็นๆกินกัน รอน้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ดอกเก๊กฮวยลงไป ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่เก๊กฮวยลงไปค่ะ แบบนี้เราก็ปิดฝาทิ้งไว้ จนกว่ามันจะเย็นแล้วเราก็มากรองเอาดอกเก๊กฮวยออกให้หมดค่ะ แล้วก็เอาใส่ขวดเข้าตู้เย็น เก็บไว้เย็นๆ แล้วก็เอามากินกันอร่อยค่ะ ตอนนี้น้ำเก๊กฮวยที่เราต้มทิ้งไว้ที่รอให้เย็น ก็มาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็เอาดอกเก๊กฮวยออกให้หมด แล้วก็เอาผ้าขาวบางกรองอีกนะคะ หลายๆรอบเลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบเศษดอกไอ้เนี่ยค่ะ ดอกไอ้เก๊กฮวยเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย เราก็ต้องกรองออกให้หมด สูตรแม่อ้อมนี่จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะกินจืดๆแบบนี้เลย พอเรากรองเสร็จแล้วก็ใส่ขวดเข้าตู้เย็น เย็นๆ แล้วก็พอให้มันเย็นๆ แล้วก็ใส่น้ำแข็งกิน กลิ่นหอมมากเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน พร้อมดื่มน้ำเก๊กฮวยเย็นๆ หอมๆ จากดอกเก๊กฮวย ใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยจะได้เย็นๆ น้ำเก๊กฮวยที่แม่อ้อมกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดู ดูซิ หอมมากเลยค่ะทุกคน แต่สูตรแม่อ้อมจะไม่หวานนะคะ เพราะแม่อ้อมไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แม่อ้อมชอบกินแบบจืดๆ แล้วมันจะหอมแบบกลิ่นดอกเก๊กฮวยอะค่ะ หอมมากๆเลย